โลกร้อนการกินน้ำตาลเพิ่มขึ้น ปัญหาสุขภาพที่คาดไม่ถึงจากภาวะโลกร้อน คุณรู้ไหมว่าอากาศร้อนขึ้นอาจทำให้เรากินน้ำตาลมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพของเรามากกว่าที่คิดมาพบกับข้อมูลที่น่าประหลาดใจ และควรรู้เกี่ยวกับปัญหานี้ที่นี่ อากาศร้อนขึ้นทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำ และต้องการพลังงานทดแทนอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่งผลให้เราอยากบริโภคน้ำตาลมากขึ้น โดยเฉพาะจากเครื่องดื่มรสหวานชุมชนที่มีรายได้น้อย หรือมีการศึกษาน้อยมีแนวโน้มบริโภคน้ำตาลเพิ่มขึ้นมากที่สุด ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพต่างๆ เช่นโรคอ้วนเบาหวานและโรคหัวใจ แต่ทำไมเราจึงอยากกินน้ำตาลมากขึ้นเมื่อร้อน เมื่ออากาศร้อนขึ้นร่างกายจะปรับอุณหภูมิเพื่อระบายความร้อนเหงื่อออกมากขึ้นสูญเสียน้ำ และสมองจะมองหาอาหารที่ช่วยบรรเทาอาการอย่างรวดเร็ว ซึ่งมักจะเป็นน้ำตาล ดังนั้นยิ่งอากาศร้อนขึ้นยิ่งอยากกินน้ำตาลมากขึ้น แล้วเราจะทำอย่างไร การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินและการดื่มเป็นสิ่งสำคัญการเลือกเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลน้อย หรือไม่มีน้ำตาลเลยเช่นน้ำเปล่าชาไร้น้ำตาล หรือกาแฟดำ จะช่วยลดการบริโภคน้ำตาลได้อย่างมีนัยสำคัญ นโยบายสาธารณะก็มีบทบาทสำคัญ เช่นการเพิ่มภาษีเครื่องดื่ม ที่มีน้ำตาลสูงการติดฉลากบอกปริมาณน้ำตาล ให้ชัดเจน และการให้ความรู้ด้านโภชนาการอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งสามารถช่วยลดการบริโภคน้ำตาลและป้องกันปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้อง คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะส่งผลต่อพฤติกรรมการกินของคุณอย่างไร มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ